คือแบบไหนว่าเราจะมาฟิตกันแบบทำคลิปด้วยกันน่ะทำคอนเทนต์ด้วยกันน่ะเกรียนคนด้วยกันน่ะ
กูก็พูดไปงั้นแหละ
เอ้า
แบบเออแบบมันถึงเวลาไงที่เราต้องจากกันไงเพื่อน
เดี๋ยว เอ้า โอ้แล้วนะ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับคนดูครับหุยหุยคนเฮ้ยทุกหุยอุ้ยเฮ้ยเอา เหมือนมีคนดูคอมเมนต์มาว่าพี่ครับปลอมตัวเป็นบอทไปเกรียนคนไปยืนนิ่งๆให้คนอะไรนี่ทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนครับเวลากดติดตามมาอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับคลิปมันจะแจ้งเตือนทันเวลานะครับทุกคนนะครับบางครั้งกระดิ่งมันบั๊กก็กดกระดิ่งใหม่ด้วยนะทุกคน เราเบื่อจริง ทำไมนะเราแบบขยันลงคลิปทุกวันเลยเนี่ยคุณดูไม่มีใครมาดูเลยอ่ะ เศร้าเนี่ยผมเศร้ามากเลย
Chegou a hora.
เฮ้ยเอา ANJ เอ้ย NIT เอ้ยไนทีวีด้วยว่ะเปลี่ยนชื่อเหรอร่างฟ้า
ฮัลโหล
ฮัลโหลมีอะไรอ่ะ
มึงมึงว่างว่างว่างเล่นกับกูไหมเนี่ย
ฮะวันนี้เล่นเกมด้วยกันเหรอ
เออใช่กูเซ็งเซ็ง
อ๋อ
สักหน่อยหนึ่งอ่ะ
เอา อันนี้เพิ่งกลับมาบ้านใช่ไหม
ใช่กูเพิ่งกลับมาเนี่ยแบบเออไปอยู่ต่างจังหวัดไง
โอ้ย ดีใจว่ากลับมาบ้านแล้ววันนี้มาทำคลิปกันปะทำคลิปกันปะเฮ้ย
<laughs> ใช่ไงแต่กูเล่นเล่นเล่นได้แค่ตาเดียวนะเพื่อนกูไม่ไม่ไม่
ฮะ เอ้าทำไม เ
ไม่ไม่ค่อยได้ว่างอ่ะ
อาแล้วเรื่องที่ฟิตกันล่ะคลิปอะคอนเทนต์อะ
เอาก็ เออเดี๋ยวกูบอกเองแหละเพราะว่า
อ๋อ
กูแบบ
อะ
ไม่ค่อยอยากจะอะไรเท่าไหร่แต่กูอยากมาเล่นกับมึงเกมนี้ไงเกมเดียวไง
เคได้แปลกๆเนาะวันนี้
โอเคกู <laughs> กูไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่อะวันเนี้ยโอเคกูกดแล้วนะ
อ่ะ
เฮ้ยกูไม่ค่อยอารมณ์ดีเท่าไหร่วันเนี้ย
อ่ะ เอ้าเอาเป็นไรอ่ะ
กูเซ็งๆอ่ะแบบเหมือนไม่อยากทำอะไรแล้วตอนเนี้ย
เอ้า ทำไมวะเป็นไรวะเกิดอะไรขึ้น
ก็มึงเห็นปะล่ะไอคลิปนั้นอะที่ส่งไปเจอแฟนเก่าอะใช่ไงคลิปที่กูไปส่งไปเจอแฟนเก่าจำได้ปะ
คลิปไหนคลิปวันนี้เหรอ
ใช่ใช่
เพิ่งลงนี่ไหมเพิ่งลงใช่ไหมที่วันนั้นอ่ะ
ใช่เพิ่งลงเสร็จอะ
อ่า
แต่กูแบบเออแบบ จะไปขอเขาคืนดีไงแต่ว่าเออเขาไม่ยอมเล่นด้วยอะกูเซ็งๆหน่อย
อ่ะ จริงเหรอ
จริงเนี่ยให้ FC ไปตามไปให้เขาเล่นด้วยนะก็คือแบบเออ ไม่รู้ว่าเขาจะยอมเล่นด้วยหรือเปล่า
จริงเหรอคือวันนี้เราก็ไปดูเนาะแต่ว่าเราไม่ได้ดูจบอ่ะ
เอา ชิบ
คือแบบดูแป๊บเดียวแบบว่ามันมีธุระไงมันเลยไม่ว่าง
<laughs> เออบังเอิญสุ่มเจอได้ไงก็ไม่รู้อะคือแบบงงมากเลยวันเนี้ย
อาจจะเป็นพลลิขิตก็ได้
ใช่แฟนเก่าคบมานานแล้วนะเพิ่งจะเจอวันนี้
จริงเหรอ แฟนเก่าจริงเหรอ
ใช่ใช่จริง
อ๋อ
เฮ้ยน่าเบื่อว่ะเนี่ย
ฮะเอาเป็นไรอะทำไมเบื่อ
เหมือนแบบไม่อยากเล่นเท่าไหร่อะแต่กูมาเล่นเพื่อมึงเลยนะวันเนี้ย
หรอ เป็นไรวะ ทำไมแปลกๆวะ
เอากูนี่ไง
รู้สึกเหมือนมึงไม่ค่อยมีอารมณ์เลย
กูแบบ ก็ใช่ไงมันรู้สึกเบื่อเบื่อ
เนี่ยไม่เป็นไรหรอความรักอาจจะแบบ คือเป็นไงเจอคนเก่าเป็นไง เป็นไงบ้างแบบเจอแฟนเก่าอ่ะ
อุ้ยกูเจอคนเพื่อน
โอเคแป๊บนึง ระวังระวังเฮ้ยระวังระวังเพื่อน
อุ้ยเพื่อนกูล้ม
อุ้ยยิงไม่ตาย
เพื่อนกูล้มเพื่อน
กำลังไปช่วยเพื่อน เฮ้ย
ฮัลโหลได้ยินปะน่ะ
ตายไปดิ รอได้ยินไหม
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะเนี่ย
ไม่บั๊กปะเนี่ย
เออเออเมื่อกี้ไม่บักอะเป็นไง
โอ้โหไม่บั๊กโอ้โหเราพูดคนเดียวตั้งนานเลย ยา เอายาเนี่ยเพื่อนมียาปะน่ะ
มี
โอเคเดี๋ยวเราปั๊มยาก่อน
ไม่ค่อย ไม่ค่อย happy อ่ะเนี่ย
เป็นไรเรื่องอะไรอีกอะแฟนเก่า
ใช่แฟนเก่าก็อีกเรื่องนึงไงส่วน YouTube ก็อีก YouTube เนี่ย
แล้วแบบเรื่องอะไรเซ็งที่สุดอะ
ก็น่าจะเป็นเรื่อง YouTube แหละมันไม่ค่อยอะไรแล้วอะช่วงเนี้ย
เอ้าทำไมวะ
ไม่เกมมันน่าเบื่อไงเพื่อน
เอ้าอันนี้แถวเดี๋ยวเกมกับ YouTube ไม่เหมือนกันเกมก็ส่วนเกมเลยเกมก็ส่วนเกมเลย
ก็ใช่ไง
YouTube ก็ส่วน YouTube
เอาก็ cast เกมไงเวลา cast เกมลง YouTube อะไรเงี้ยแบบมันแบบไม่ค่อยมีคนดูอ่ะ
ไม่ค่อยมีคนดูมันก็จริงเลยแต่ว่ามันก็มีคนดูอยู่ไงถึงแม้จะน้อยอ่ะ
ใช่ไงกูเลยเครียดไงว่าเออเนี่ยเราจะทำไงต่อ
เป็นไรหรอกช่องเราก็ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่อ่ะช่องเราอ่ะ
คิดว่ากู
100-200 เองช่องเราอ่ะช่องนายแบบวิวยังย้ายวิวยังเยอะกว่าเราเลยช่องนายอ่ะช่องนายอ่ะ
คือ คือเราคิดว่านะเว้ยคือแบบกูว่าจะขายช่องอะ
เอา ฮะ จริงจัง
จริงคือแบบมันทำอะไรไม่ได้แล้วอะคือแบบ
เอ
มันทำไปมันก็ไม่มีความสุขอะ
้ ยพูดเป็นเล่นนะ ไม่เชื่อ
จริงจังนะเนี่ย
นะขายเขาทำไมจะแสนซับอ่ะจะแสนซับแล้วอ่ะ
เอาก็กูขายไงคือช่วงนี้แบบเออกูไม่ค่อยมีตังค์อะไรเงี้ย
ฮะ
ใช่จริงกูไม่ค่อยมีตังค์ไงกูเดือดร้อนตังค์ไง
พูดเป็นเล่น ฮะ พูดแบบนี้เหมือนแบบว่าคือขายแล้วเหรอ
อ๋อก็กำลังจะขายวันนี้ไงเดี๋ยวกูกำลังติดต่อหาคนซื้ออยู่น่ะ
อ๋อเฮ้ยใจะเย็นอะไรจะขายเดี๋ยวไหม ปัญหาคืออะไรปัญหา เอ้าเงียบ ฮะ เอ้าอะไรวะ ถ้าคนดูครับเน็ตปิงก็นี่เฮ้ยกูดู
อะไรนะเอ้ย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 
เอ้า
คนเอ้ย
เฮียคน
เข็ม อะไรนะ
ประเด็นเรื่องที่แบบจะขายช่องทำไมถึงขายช่องอ่ะประเด็นหลักอ่ะเพราะอะไร
เอาก็ขายไงก็กูไม่มีตังค์แล้วเพื่อน
เอ้าคือไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเพราะอะไร
อ๋อช่วงนี้กูก็แบบเออแบบอยากเลิกทำ YouTube ไปสักพักหนึ่งอะ
เอ้าแต่ทำไมถึงขายอ่ะถ้าเลิกทำก็เลิกทำแบบไม่ใช่ขายช่องดี
ไม่ก็ขายไปให้คนอื่นไงที่แบบเออแบบสานต่อช่องเราได้ไง
เอ้า เอ้า
เฮ้ยคนเขียน
ล้ม ทำไมถึงคิดงั้นวะ
อะไรนะ
ทำไมถึงคิดงั้นน่ะวิวก็กำลังดีไม่ใช่เหรอพันวิวอยู่อ่ะ
ไม่วิวมันดีก็จริงแต่ว่าเออแบบเราไม่ค่อยมีตังค์ไงที่บ้านก็แบบมันเดือดร้อนไง
เอ้า แล้วเองไม่รัก FC ที่แบบติดตามเหรอ
ไม่ FC ก็ส่วน FC สิ
เอา แล้วแบบอยู่ดีก็หายไปคนติดตามก็แบบอันนั้นน่ะ จะทิ้งคนดูเหรอจะทิ้งแบบ FC เหรอ เอ้าแล้วเงียบ คืออะไรอ่ะอยู่ดีก็ขายช่องอ่ะ นี่คน
ไม่ มันเป็นความรู้สึกกูแล้วเพื่อน
เอ้า
ขอโทษนะเพื่อน
อะไรวะเอ้า แล้วอันนี้คือขายยังอ่ะเอาจริง
เนี่ยจบเกมนี้ง่ายกูจะขายแล้วนะ
เอ้าแล้ว
แม่ อะไรอ่ะ
คือแบบไหนว่าเราจะมาฟิตกันแบบทำคลิปด้วยกันน่ะทำคอนเทนต์ด้วยกันน่ะเกณฑ์คนด้วยกันน่ะ
กูก็พูดไปงั้นแหละ
เอ้า
แบบเออแบบมันถึงเวลาไงที่เราต้องจากกันไงเพื่อน
เดี๋ยว เอ้า เดี๋ยวเราแบบคือแบบกูอุตส่าห์แบบรอมึงเลยนะแบบมึงหายไปประมาณอาทิตย์นึงอ่ะ คือแบบไปแบบสงกรานต์อะไรเงี้ยคือแบบกูก็รอมึงมาทำคลิปด้วยกันแบบรอคนดูเขาก็รอนะครับคือแบบ เฮ้ย
ก็รู้อยู่ว่าคนดูรอไงแต่เออแบบกูไม่มีทางเลือกแล้วเพื่อนช่วงนี้กูจนจนเครียดๆอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวแฟนเก่ากูก็ไม่ขอคืนดีแล้วด้วยเนี่ย
แล้วลงคลิปไปทำไมอ่ะว่าเจอแฟนเก่าอ่ะ แล้วมาขายช่องอีกอ่ะ
ฮะ เอาก็กูก็ลงไปงั้นแหละเพื่อน
เอ้า
ก็แบบเออลงให้คนดูหายคิดถึงไงวิน้อง
โอ้ คือเนี่ย
วิ
แล้วมาหลอกกูว่าจะทำคลิปด้วยกันอ่ะ แล้วคนมาแล้ว ขวา ยิงเลยยิงเลย พูดไม่ออกเอาเลย
ไม่เดี๋ยว
กูกำลังท้อเหมือนกับมึงเลย
สมสมสมมติ สมมติว่าถ้ามึงแบบคิดถึงกูเอารหัสเกมกูไปเล่นก็ได้เพื่อน ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเดี๋ยวสักวันหนึ่งก็เจอคนที่ดีกว่า
เฮ้ย
อ่า ไม่เดี๋ยวกูจะแบบไป ทำธุรกิจไง แบบ
ธุรกิจอะไร
พวกแบบ พวกแบบธุรกิจที่บ้านแบบพวกขายของชำอะไรเงี้ย
ฮะ บางที YouTube ไปขายของชำเหรอ
ใช่กูขายของไงแบบขายของช่วยที่บ้านไง
เงินเดือนมึงก็ได้เยอะอยู่นี่
ไม่เดี๋ยวมึงก็ลืมกูแล้วเดี๋ยวมึงก็มีเพื่อนใหม่แล้ว
โอ้ยแต่ว่าแบบ ตั้งไว้ทำด้วยกันยาวๆไงแบบเราก็ทำด้วยกันมานานอยู่นะ เนี่ย
ไม่แต่
ขนาดชุดยังใส่เหมือนกันเลย ชุดอะ
<laughs> กูรู้ว่ามึงรักเพื่อน กูให้หัวใจมึงได้ไหมก่อนไปอะ อ่ะ
เอ๊ะเหี้ยอะไรวะ
เอ้ยมันก็ต้องจากกันแหละเพื่อน
กูแบบไม่มีอารมณ์จะพูดเลยเว้ยคือแบบ
อ่า
แผนการมันพังหมดเลยแล้วก็มึงก็หายไปอย่างนี้
เอ้ยเพื่อนมีคน
ท้อคนดูคือแบบเพื่อนผมมันจะทิ้งผมไปอ่ะอัดคลิปประจานมาเลยครับทุกคน ผมจะจำไว้ว่าไอ้คนนี้มันกำลังทำร้ายผมมันหลอกผม
เอ้ยเพื่อน ไม่เป็นไรหรอก เพื่อนมันก็ต้องมีวันเลิกลาเพื่อน
อะ
วิ
ท้อเลยเว้ยเพื่อน
ฮัลโหลเพื่อน
คือมึงจะขายช่องแล้วใช่ไหม
ใช่กูไปแล้วแหละเพื่อน
เอ้ยแต่กูไม่ให้มึงขายอ่ะ
โชคดี อ๋อมันถึงวันที่เราต้องไปได้ไงเพื่อน
เอ้าทำไมต้องขายวะไหนว่าจะเป็นแบบคู่หูราชาเกียนแบบเกียร์ตายเกียนคนในโลก
ก็
Free Fire อะไรเงี้ย
อ๋อก็แบบกูก็พูดไว้เฉยๆแหละกูแบบไม่อยากให้ความหวังมึงนะเว้ยแต่
อุ้ย
มันต้องถึงเวลาที่แบบเราต้องแบบ แยกย้ายไป YouTube วันหนึ่งมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะวิวอะ
วิวกูไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกไม่ต่างจากมึงเลยวิวมึงจะดีกว่ากูอีก
ใช่ไงก็กูก็ไปแล้วแหละเพื่อนหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้กลับมาเจอนะเพื่อน
เอาเฮ้ย จริงจังปะเนี่ยดูผมกำลังแบบท้อๆเลยคนดู โอ้โหเห็นว่ามันจะกลับมาวันนี้แล้วมันบอกอะไรวะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ทุกคน ผมยังไม่เอาอารมณ์ตัวเองเป็นตัวหลักในการดำเนินอะไรขนาดนี้นะ เฮ้ยไม่เข้าอ่ะทุกคน เอาไม่มา เฮ้ย คือจะมาทำอะไรด้วยกันไง คือจะมาเกรียนคนคู่หูเกรียนคนเลยอ่ะ
ปิดคลิปแดงปิดคลิปแดงปิดคลิปแดง เออเออ
อะเมื่อกี้พูดอะไร
เอาก็ก็กูจะบอกว่ากูแกล้งมึงเล่นเพื่อน เอากูก็รู้ไงว่ามึงแบบอัดคลิปไง ก็เลยแกล้งมึงไงแบบมึงแบบ ชอบเกาะกูดังอะไรเงี้ย เนี่ย
<laughs> ก่อเหี้ยเลย
<laughs>
ก่อเหี้ยเลยล่ะเฮ้ยคือแบบคือมึงไม่น่าจะรู้นะว่าแบบถ้าแบบว่าเราได้ด้วยกันคือแบบกูจะอัดไฮไลท์ไว้อะไรเงี้ยเผื่อมีไฮไลท์ เฮ้ย
โอ้ยก็โดนแกล้งซะนะก็คือแบบแกล้งคนอื่นไปเยอะไง
นี่ คืออันนี้อัดคลิปไว้ป่าวะ โอเคอัดไว้อยู่ไม่ทุกคนครับประจานมาเลยครับมันมาเกรียนผม
<laughs>
คือแบบผมกำลังแบบอินอยู่เลยคือแบบ คือวันนี้มันเพิ่งกลับมาจากอะไรวะจากต่างจังหวัดเว้ยกันตัวแล้วมันมาบอกอะไรผมนี่ อยากขับร้องคุณวะ
ส่วนเรื่องแฟนอะกูรักอยู่แล้วเว้ยไอ้ไฟ
รอคือเรื่องนี้แบบโดนเขาทิ้งอะโกหกปะวะ หรือเขาแบบไม่ตอบตกลงอะ
ใช่เออ
คือกูไม่ได้ดูคลิปจบอะ
โอเค
พอเวลาถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครอยากให้พี่ไปเกียนไอ้หมอนี่ก็คอมเมนต์มานะครับอยากให้เกียนอะไร
กดติดตามด้วยนะครับมังเซอร์ AIG TV ด้วยโอเคครับ
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ